สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับในช่วงของดี มือสองนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ขายไปในตัวนะครับ รุ่นจะเป็นยี่ห้อ Apple Watch นะครับผมรุ่นซีรีส์4ซีรีส์3นะครับขออภัยเป็นซีรีส์3ขนาด 38 มิลนะครับผมก็ ขนาดพอดีนะครับผมไม่เหมาะเหมาะสำหรับ ท่านใดที่ข้อมือไม่ใหญ่มากนะครับผมเวลาใส่เคสแล้วมันดู ไม่ล้นมือนะครับผมก็อันนี้จะมารีวิวในซีรีส์3ขนาด 38 มิลนะครับผมเครื่องศูนย์ไทยนะครับแต่ว่าประกันหมดแล้วนะครับอันนี้จะมาพร้อมกับใบเสร็จที่ซื้อนะครับผมก็ประมาณปีกว่านะครับผมอายุของสินค้าแต่การใช้งานปกติทุกอย่างแบตเตอรี่ยังดีนะครับผมก็ สิ่งที่จะได้มานะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีใบเสร็จนะครับแล้วก็ กล่องนะฮะก็จะมีคู่มือนะครับข้างในนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องตรงรุ่นนะครับแล้วก็จะมีแท่นชาร์จหัวชาร์จนะครับผมก็ของแท้นะครับผมแล้วก็สาย ของแท้นะครับสายแท้นะฮะก็ ดูเลยนะครับผมไม่มีรอยนะครับผมมีเฉพาะแค่รอยขนแมว นิดหน่อยนะครับผม ที่ข้างๆนี้ครับ นะครับเห็นไหมครับก็มีรอยขนแมวนิดหนึ่งนะครับผมก็1จุด2จุดนะครับผม1จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นมุมนี้ครับมองไม่ค่อยเห็นครับผมเวลาเราใช้งานจริงก็มองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับผมยังดูสวยนะครับผมสีสเปกเกร ยังดู เงางามนะฮะก็ยังดูงามยังดูเงาอยู่นะครับผมก็ ยังสวยงามนะครับ สายก็เป็นสาย sport band นะครับผมขนาด SN นะครับผมก็มีแค่ สาย SN นะฮะ ก็การใช้งานก็หลักๆก็ รับสายนะครับผม แล้วก็ดูการแจ้งเตือนต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โทรเข้าโทรออกนะครับผมเสียงดังฟังชัดนะครับผมแล้วก็ซีรีส์3ก็จะกันน้ำได้50 เมตรนะฮะแล้วก็ แบตเตอรี่ที่ทนกว่านะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับผมสามารถอัปเดตได้นะครับผมเวอร์ชันล่าสุดจะเป็น iOS WatchOS 6.1.6 แล้วนะครับผมก็ ถือว่ายังเหมาะถือว่ายังใช้งานได้ดีนะครับผมในปี 2020 นะครับผมก็การใช้งานหลักๆก็ นะครับผมโทรเข้าโทรออกวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับออกกำลังกาย กันน้ำได้ 50 เมตรนะครับผมก็สำหรับการใช้งานก็ มี การติดตาม การหายใจด้วยนะครับผมพวกนี้นะครับก็ ดีมากนะครับผม เวลาเราทำกิจกรรมอะไรนะครับผม มันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะฮะในแต่ละวันนะครับแบบว่าเป้าหมายให้กำหนดเป้าหมาย ว่าวันนี้คุณเดินไปกี่ก้าวถ้าเราทำให้บรรลุเป้าหมายที่เขากำหนดก็สามารถ มีรางวัลนะครับผมเป็นรางวัลของ Apple นะครับผม ก็ราคาที่อันนี้จะเป็นราคา ที่ผมขายนะครับผมมือสองนะครับผมอายุปีกว่านะครับปีต้นๆนะครับก็ ประกันหมดแล้วแต่ว่าการใช้งานก็ปกตินะครับผม ราคาอยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,500 บาทนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปในเพจทักแชทหรือว่าถ้าผมขายแล้วผมจะคอมเมนต์ว่าโซเอาหรือว่าขายปิดการขายแล้วนะครับในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็มาสั้นๆนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมถ้าผมพูดและผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ